สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บางหันลงคลิปไปเมื่อกี้นี่นะครับ หลายคนก็ได้เบิ่งไปแล้ว แต่ถือปิดคอมเมนต์ก็เลยลบออก บ่อยากให้มีแบบนี้มันบ่ได้คุยกันกับพี่น้อง เอฟ ซี ก็เลยลบออกซะ สาเหตุที่ปิดคอมเมนต์ก็เพื่อว่าเพิ่นทาง YouTube เพิ่นคุ้มครองผู้เยาว์ว่าซั่น หน้าเฮาสองคนมันเป็นเด็กน้อยได้ยัก อายุจักปีบอก
สามสิบสี่
สามสิบสี่ปีแล้ว เออ เกิดแต่พร้อมกกโพเห็นไหม กกโพอยู่วัดเจ้าวัดจักปีแล้ว ค่อยเกิดพร้อมสิมหนองแวง รู้จักบ่ผู้สิมหนองแวง พุ่นแล้ว ตั้งแต่พ่อใหญ่สำเป็นเจ้าอาวาสอยู่พุ่น <laughs> เอาเขามาเบิ่งเขามาเบิ่งพี่น้อง เอาปิดไปก็บ่เป็นหยัง เอามาคุยกันทางสดๆ เดี๋ยวนี้ได้เวลาเป็นอันมงคลละเลิก พี่น้องก็สิขึ้นมาว่าราชการน่ะสองคน อ่า บอกให้พี่น้องสุขุสุคนเด้อ ยามคอมเมนต์อย่าด่ากัน อย่าว่ากัน เออ มันปิดคอมเมนต์ มันหยังดอกเฮาสิบ่ได้เว้ากัน สิขึ้นฮอดกันก็บ่ได้ทักได้ทาย ซั่นเด้ บ่ได้ทักทาย บ่ได้ถามหา เสียเวลาความคิดฮอดแต่กัน เอาแล้ว หนึ่งหาวแล้ว สามหาวแล้วทวนได้บาดนี้ พี่น้อง ยังบ่มีผู้ใดเข้ามาได้หรือปิดคอมเมนต์ถ่ายทอดสดนำบ่ พี่น้องก็เข้ามาเบิ่งหลายแล้ว แต่บ่มีผู้ใดอันนี้เข้ามา ออกมาแล้ว สมพร ปราบจันดี ดาวไม่มาอยู่ด้วยหรือคะ โอ้ย มันมากับมาว่าได้หรอครับ มันปิดประเทศ เออ ระดับประเทศนะครับ บนระดับครอบครัว
ขามหน้ามั่ง <laughs>
อืม เรามาบ่ทันได้ แต่โทรมาอยู่ เราอยากมาอยู่ แต่มาบ่ทันได้ ผมก็อยากไปประเทศลาว ผมก็ไปบ่ทันได้ ด่านหนองคายปิด ข้อความถูกถอนว่าซั่น เออ แปลกเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาพี่น้องทางต่างประเทศ พี่น้องหลายๆหม่องหลายๆบอน เอาคอมเมนต์บ่ได้ก็บ่เป็นหยังครับ เข้ามาเบิ่งกันหลายๆ ก็ขอบคุณ สวัสดีครับอ้ายและทุกๆคน
สวัสดีคร
ขาใหัญ่ทัว
บ
สวัสดีเด้อ อยู่ดีมีแห้ง กินข้าวแลงแล้วไป มื้อนี้บ่ได้ไปใส่กุ้ง
วันสิง
เออ วันพระ วันศีล หยุดทำบาป ทำบาปอยู่บ้านซะมื้อนี้
ลงบาปมาลงลงบาปมาลง
อืม พระก็ได้จำวัดนะ โพดแล้วโควิดแม่น จำวัดซุมื้อโลดพระวัดใดก็ได้ บ่จำก็บ่มีสิกิน
ไป <laughs> กินข้าวห้ามาจิ หลวงพ่อรัก หลวงพ่อเกิด
ให้ถามในทิศ ตอนบวชเนี่ยกินข้าวแลงบ่
บ่แล้วบ่ได้กินแล้ว กินข้าวเจียวก็นั่งมื้อเช้านี่
กิน บ่ สวัสดีครับ จากโคราชเด้อว่าซั่น อาคม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาเข้ามา เข้ามา เข้ามา ทักทายกันเข้ามาได้ ทักทายเข้ามาครับ
เขามาหลายแล้วครับว่า
มื้อนี้บ่ร้องเพลงร้องเพลงหันบ่ได้อ่านกัน อืม อันใดอ่านออกก็อ่านเนาะ อันใดอ่านบ่ออกก็อ่าน เลี่ยนสูงโพด อ้าว กุ้งกินหมดละติว่าซั่น
เบิดแล้ว
เค็มเค็มกุ้งห้วยนี่แหม
มึง <laughs> มึงใส่ปลาแดกแล้วหมด
<laughs> บ่ ก้อยกุ้ง <laughs> ใช่ไหมไอ้ทิศไอ้ทิศเฮง สวัสดีครับ อืม จอห์นนี่บ้านดง นี่ก็ฝาก
กรุงเทพเด้อกรุงเทพ
ฝากพี่น้องสุขุสุคนเด้อ
เชียงใหม่
สวัสดีจ้าพ่อกับลูกว่าซั่นอ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ฝากเพลงลูกชายนี่เด้อ เออลูกชายหลาผ้ากินว่าซั่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สองทิศยักษ์เพชรบูรณ์มาแล้วเพชรบูรณ์ อ่าฮ่องกงฮ่องกงบางหันเพิ่นเบิ่งอยู่
เชียงใหม่เด้อเชียงใหม่
คุณเมย์ที่ทำงานอยู่ฮ่องกง
เกาหลีก็มีเด้อเกาหลี
คลิปบางหันกำลังสิม่วน เลยลบออกซะ ผู้ใดละส่งภาพ พี่น้องเฮา เอาสองหาวเลยนะครับ <laughs> สองหาวแล้ว <laughs> จินยักษ์สองหาวแล้ว มื้อเช้านี่ลุกแต่เช้าโพดติไปหายำ กุ้งยำไส้
จำใช่ <laughs> อืมเริ่ม
เพิ่นล่ะบ่แม่นวันศีลนี่สิไปแก้แค้น มื้อเช้าเอาหัวอาหารเม็ดใหญ่โพด
จำมาหาหน่อย
เอาหัวอาหารน้อยๆกุ้งปลาซิวจังเข้าว่าซั่น
ปลาดุกหน่อย
อืม หัวห้ำพร้อม ผสมกันเนาะ
หอมหอมหอมหัว
กุ้งสิหลายอยู่ห้วยนี่ มื้อเช้าก็ได้หลายเติบ
มักเมียไว้จนมันเหนียวหมด
อืม
มันใจเขาดี
อ้าวผู้ใดเข้ามา มันจักโมงแล้วเนี่ยอาทิตย์ เพิ่นคือบ่เข้ามาอ้าว ชัตยาสวัสดีครับ อ่านถือบ่บุคือนี่หาวที่สามแล้วครับ <laughs> หาวที่สามแล้วบักสามหาว <laughs> นี่คือบักสามหาว <laughs> คิดถึงน้องดาวพอทิศยักษ์ว่าซั่น อืมเดี๋ยวก็มาโควิดหนียามใดก็มา
เนาะ
มื้อเช้า <coughs> ไลฟ์สดทางเฟซ
ก็บิดละ
เราก็เข้ามาเบิ่งอยู่น้องดาว อืม คิดฮอดผู้บ่าวสามหาวเพิ่นบุ ลิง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 อืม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 
เชียงใหม่เด้อเชียงใหม่
เอาเข้ามาเข้ามา เชียงใหม่น่านลำพูนลำปางเข้ามาครับ สวัสดีครับอ้ายสายัณห์ว่าซั่นเออชื่อเพิ่นเป็นภาษาอังกฤษเนาะ
สวัสดีครับ
เอา จากไสจากไสคอมเมนต์เข้ามานำแหน่เด้อ เออสิได้อ่านถูก บ่รู้จักชื่อเขียนภาษาอังกฤษทิศยักษ์ เอาสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เอฟ ซี ใหม่เด้อจ้าอังกฤษตัวนี้จังซี่แหล้ว ขอบคุณหลายๆเป็นไดเนาะทางฝุ่นอากาศ ร้อนหรือหนาวเนาะ เอาคันหาวที่สี่นี่ทวนลงนี่ได้บัดนี้ สามหาวแล้ว <laughs> โอ้ เรียบลิ้นเนี่ย อืมสบายดี พี่น้องทาง
สวัสดีครับ
สปป.ลาวสบสบายดี นะมื้อนี้พี่จ้องสิอ่าน ขอบคุณซุมื้อมีแต่ร้องแต่เพลง บ่ได้อ่านกัน อ้าวมาแล้วสิให้ว่าจังไดงึดหลายบ่ <laughs> สวัสดีจ้า เอฟ ซี เฒ่าเด้อว่าซั่น ประเทศไทย นี่ล่ะผู้มาซุมื้อซุมื้อเบิ่งทุกคลิป มา เอฟ ซี สาว เอฟ ซี เฒ่าเบิ่งมาหมดน่ะซุ่มนั่งอยู่นี่ก็เกิดแต่พร้อมสิมน้องแว้งพุ่นดอก
ตอนด้วยอีตอน
บางหันเขาปิดคอมเมนต์เขาว่ามัน เพื่อคุ้มครองผู้เยาว์ซั่น
คุณพ่อ
ไต้หวันมาแล้วไต้หวันจุฑามาศ เออ เป็นไดน้อเมืองไต้หวันเฮา อืมโควิดหมดแล้วเนาะ ให้อยู่ดีมีแห้งเด้ออย่าอย่าอย่าจับนะครับ ฝากเพลงลูกชายนำแหน่อีกประมาณอาทิตย์นี้ละ สิไปใส่เสียง อืม มาแล้วอ่านว่าจังใดเนาะว่าแข็งแรง
ยัง
สุขภาพแข็งแรงเด้อว่าซั่นเออสิแม่นอยู่
มีเลขสอง
อือ อียันกับอียักษ์บ่มา <laughs> ออก กล้องนำ <laughs> มื้อมื้อนี้มาแต่บัก <laughs> อีบ่มา
นั่นรับแล้ว
มาแต่บักภาคกับบักปอบ อยู่ดีๆอยู่ดีๆ อยู่ดีๆนอนดีๆ ตืดตืดตืด
หนองคายหนองคาย
ตืด ตืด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 อ้าวภาคใต้ภาคใต้ผู้สั่งสมุนไพรไปได้แล้วไปเนาะอยู่ภาคใต้สุราษฎร์ธานี อ่า มียาแข็งแรงบ่เนาะมีครับมี
นี่ครับ หนองเทพ
รับรองเลยแข็งเกเรเลยครับ สั่งได้ครับศูนย์ แปด สี่ สี่ สอง ศูนย์ สอง เจ็ด แปด สี่ ศูนย์ แปด สี่ สี่ สอง ศูนย์ สอง เจ็ด แปด สี่ อ่าผู้อยู่จังหวัด สุราษฎร์ธานี นอนดีๆครับ ส่งไปให้แล้วได้รับแล้วไปเนาะแจ้งมาในเด้อคันได้รับแล้ว ลองแล้วได้ผลจังไดบ่จังได มันคือคักปานไหน บอกในเด้อ ส่งให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ข่อย
เกาหลีญี่ปุ่น
อ่าญี่ปุ่นไต้หวัน มาแล้วเกาหลีมาแล้วไป อืมอังกฤษก็มาแล้ว ฟินแลนด์ฮอลแลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ อ้าวสายันเธอระวังทิศยักษ์ให้ดีนะระวังทิศยักษ์เข้าสิงว้ายจักไผสิสิงไผเอาจากโคราชก็มาแล้ว
สวัสดีครับ
อืม คิดถึงน้องดาวจังเลยว่าซั่นอ้าวอดเอาซ้ำโควิดเศร้า อืมมาอยู่โคราช อืม ครับผมเป็นคนลาว โดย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  อยู่ไสก็ฮักกะแพงกันคือเก่าเด้อ เนาะพี่น้องอยู่ประเทศใด อเมริกาอเมริกาเข้ามาหรือยัง
กรุงเทพมาแล้วบ่
กรุงเทพกรุงเทพ
พัทยา
อืม พัทยาระยองเอา ฝนหลงฟ้าแน่สายัน เอฟ ซี อุบลโอ้ยเนาะบาดนี้ นี่กับผู้นี้บ่เคยเว้นเลยนะครับทุกคลิปขอบคุณหลายๆเด้อเพิ่นก็ชื่อว่าฝนคือกันว่าซั่น สาวบ้านนาโสภา เลิศล้น ชื่อว่าน้ำฝน บ่ได้กินข้าวแลงแล้วบ่จ้าว่าซั่นเอ้ากินข้าวแลงกับหยังน้อทิดยักษ์ กุ้งทะเลบ่
<laughs>
ก้อยกุ้งยังปลานะครับได้ปลาบูไว้สิต้มมีว่าท่านต้ม
ก้อยกุ้ง ปลาบู ปลาบูสามตัวสี่ตัวละ
อืมเอา โคราชจอหอมาแล้วอืม
มีบักหอย มีปู
ชุมพวงเขยอุดรมาแล้วครับผมอืม วัชระศรีภูวงศ์ ได้ปูได้กุ้งได้หอย ปูก็เอาไว้อยู่บ่เศร้า
ใบ
ใส่กับปลา
ปลา
มันจะแตกปลากูมันระบาดนี่ <laughs> ในเบิ่งบ่ล่ะมันมีน้ำบ่ล่ะ
มีอยู่
ที่ ว่าสิไปต้มมันเหลือแต่ปูบัดนี้ ตืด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 ทำอะไรครับ ถูกใส่ลาหัวโล้นน้อย สิออกซิงเกิลแรกแล้วฝากในเด้อฝากให้พี่น้องให้กำลังแรงใจ น้องเฮงๆด้วยนะครับ ท้องหันให้ทิศยักษ์เต้น ถ่ายคลิปบางหันกับเพลง จังหวะใกล้ใกล้เพลงเพิ่นนะครับนั่นล่ะ ขอสายเดียวสายสินเนจ้าเอามาส่ง เอ่อ <coughs> เมืองแปดริ้ว ครับผมอ้าว เอฟ ซี ทิศสาสาธิต ทั้งสาทั้งทิศ มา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 พี่น้องมา อ่า ผู้ใดขึ้นฮอดกันเข้ามาเข้ามา พี่น้องอยู่ทางนอร์เวย์เป็นไหนนอ หนาวบ่ คุณนกคุณนก กินแรงแล้วบ่อายครับกินแล้ว
สวัสดีครับ ทอด
ทอดสิ้น
ซิ่ง
สิ้นก็สิ้นทะเล
ไป ซิ่งแล้วก็ ตำแจ่ว
อืมแก้วบองโคราชโคราช
บอง
โอ้ มงกุฎโทษ โคราชโคราช
รักบ้านเฮา
อ่าพัทลุงพัทลุง อ่าภูเก็ตภูเก็ต เชียงใหม่ลำปางน่านอ่าอยู่อังกฤษร้อนจ้า คิดถึงยายยันเนาะยายยันเราไปถ่ายหนัง สองสามมื้อ แล้วเมื่อยแล้วบ่ได้มา อืม ค่าคำหมาก <laughs> เฮ็ดไปทั่วที่ทั่วแดนเนี่ยเอาเพื่อความสุขของพี่น้อง เอฟ ซี สิว่าผีบ้าผีบอก็สร้างเถาะหากินน้ำผีบ้านี่ล่ะ <laughs> คิดอีหยังหลายเนาะพี่น้อง เอาเด็กแล้วเด็กแล้ว คนที่ไหนเหรอครับคนตอนนี้ก็เป็นคนอยู่ที่หนองคายดูทุกคลิปจ้าว่าซั่นเอาขอบคุณหลายๆเด้อ
น้องค่ายครับ
ชอบดูคลิปครับว่าซั่นขอบคุณครับ พี่น้องทั้งโคราช
แต่โควิด
เลิกแล้วสิลูกชายไปนอนก่อนบัด มื้อนี้วันพระ ขอให้ คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองพี่น้อง เอฟ ซี กันสุคนเด้อ เออนอนหลับฝันดีฝันได้รางวัลที่หนึ่งอยากฟังเพลงเด้โอ้ยเดึกแล้วนะครับมื้ออื่นสิถ่ายทอดสดทางเฟซ ร้องเพลงให้ฟังเต็มๆถ้าถ่ายลง YouTube ก็ร้องเพลงที่มีลิขสิทธิ์ก็บ่ได้
น้ำเจ๊กอายุ
ลงทางเฟซนี่ร้องได้หมด อ้าวสาธุว่าซั่น แม่บ้านคือสินอนแล้วน้อว่าซั่น หลับแล้วครับบ่ทันนอนหรอกแต่ว่าหลับ อืม แม่ใหญ่ลดหุ่น
เมื่อกับคนนะ
อืม โกนนี่บ่ธรรมดาเด้โกนสังกะสีดัง ปัด <laughs> ธรรมดาบ่ ว่านอนนำรถแมคโครปานนี้เด้อ <laughs> ลุกขึ้นมาลำก็งอนกูซ้ำซะ <laughs> เหี้ย เฮงๆดื้อครับ นักร้องน้อยดื้อเป็นดื้อ อย่านะครับ ร้องเพลงให้ฟังแน่เสียงสดว่าซั่น เพลงหยังน้อเสียงสด มามอบให้
โอเมน
ผู้ใดมักสาวดาวเด้อจักท่อนหนึ่ง
เดียโควิด
ให้ที่ยากเลยล่ะ ดาวเอ๋ยดาวน้อย เจ้าลอยสูงเด่น ใครๆเขา แลเห็น ว่าเจ้าสูงเด่น เหนือดาวดึง เจ้าเป็นดาว ที่ยักษ์นั้นเอื้อมไม่ถึง อยู่เหนือดาวดึง ได้จึงได้ แต่แล มอง ปากเครียดใจคิดฮอด น้องเฮงๆบ่อยากนอนบ่ว่าซั่น อยากนอนนั่นล่ะครับซ่อมเบิ่ง น้องเฮงๆมาสวัสดี เอฟ ซี หน่อยครับ มาหน่อยลูก อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเอสสวัสดีครับทุกคน
ทำยังไงครับสวัสดีครับ
กันละ เอิบเอิบ
สวัสดีแบบไหนครับ
สวัสดีครับ
ยี่สิบสองคนอีก
อืมสวัสดีที่
สวัสดีครับ
ทำสวยๆครับทำสวยๆ
เฮ้ยสิบแปดคนัอีก
สวัสดีคร บ
เออหนูจะเป็นศิลปินแล้ว
ไม่สิบแปดคนเอา
อ่ะพูดก่อนพูดก่อนครับ หนูฝากเพลงของหนูด้วย
ขอเพลงของไอ้นี่นะครับ
เออเพลงอะไรครับเฮงๆครับ
เพลงโควิด
เพลงโควิดเหรอ
ใช่
โอ้ยฝากให้พี่น้อง คุณพี่คุณป้าคุณตาคุณยาย ทุกคนช่วยดูแลเฮงๆด้วย นะครับอีกไม่นานได้ฟังได้ดู เอ็ม วี เขานะครับ
เล่น
เอาขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อเอาไว้ซ้ำนี่แหละมันดึกแล้วเนาะ มื้ออื่นพ้อกันใหม่เดี๋ยวสิหาคลิปให้พี่น้องได้คลายเครียดกัน เออ มาละหลานรักสู้ๆว่าซั่น ขอบคุณหลายๆครับ บ๊ายบายหน่อยลูก
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ไปนอนแล้วนะครับนอนหลับฝันดีฝันได้ ตัวดีๆโชคดีมีชัยได้รางวัล ที่หนึ่งกันทุกคนทุกคนนะครับคืนนี้วันพระขอคุณพระคุ้มครอง ทุกท่านทุกคนครับ